เคยซื้อเลขเดี๋ยวนี้ฮะ อยากถือบ่เคยซื้อ
เอื้อยเพ็ญเคยซื้อบ่
โตอยู่ตลาดเอาแปดของซื้อเดี๋ยวนี้ยาแล้วบ่มีเงินแล้ว
เคยถูกอยู่บ่เอ่ย
ว่างานมันก็ถือนอดเดี๋ยวนี้ยาแล้ว เป็นปีแล้วเป็นบ่ได้ซื้อ
แบบว่าซื้อความพันเจ้าของบ่หรือว่าแนวใด
อืมถือได้ถือของพันมากัน
บ่แม่นบ่เลขมาเลยเพิ่น
จากว่าก็มันก็มีตายแหละเนาะ
มานี่ตายแล้วนี่
เออตายลงในขุมเนี่ยโตแดงได้ล่ะ
ตัวแดง
พันเห็นชัดๆเลยในตาเลยอ่ะ
ตัวแดง
อืมตัวแดงนะ
แต่จะแปลเป็นเลขว่าศูนย์ศูนย์แปด
ก็ เออชุนแปดตั้งแต่ก็มาก็มีเนาะตรงอ่ะนี่เห็นหมาตัวหนึ่งได้นะ
ขุมเข็บเข็บกี่เข็บก็มี
อ๋อพระสิจักเนาะหันกระชูนคือกัน
ก็มันนี่ มันแปลได้หลายทางเลย
คือเว้าหลายแท้เอ้ยเจ้ากี่ชื่อตัวใด
คอยว่าจะมันซูนก็มีขี้เข็บกับกระต่ายเนาะแล้วก็แล้ว กระต่ายกับขี้เข็บอะไร
มาตายแล้ว หากแต่ว่าความหมายนี่แปลนี่มันเฮาบ่ฮู้ปานมันออกเพิ่นจังฮู้ ผมฝันได้เพชรนี่ฟันคิ้วบ่เอ้ยเพน
เอื้อยเพ็ญเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงคอยเองนั่นแหละเนาะไปเบิ่งเองเออคอยเองนะไปส่องมึง
นิ่ง
เจ้าจักปีเฉยเพนตอนนี้
เออ เอาสี่สิบแล้ว
สี่สิบ
อืม
สี่ศูนย์ เลขลูกงู
<laughs> สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ ซื้อเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ลองเบิ่งเนาะถ้าเบิ่งเด้อจะบ่ออกกระต่ายกับขี้เข็บเนาะแม่นบ่ไปถ้าเบิ่งเด้อ
ตามอายุเอ้ยเพน แม่นป๋า
เออความพันเอื้อยเด้อถ้าเบิ่งโลด
ป๋าก็ไม่ศูนย์บ่
อืม
อืมถ้าเบิ่งเด้อ
ความผันเอื้อยเพ็ญน่ะนี่เนาะ
หรือว่ามันสิออกเลขเวียดหรือว่าเลขลาวแหละเนาะถ้าเบิ่งเด้อบ่เสือ
ฝันคืนนี้บ่ พันคิวอยู่บ่แต่เก่านะ
คิวได้มานอนนั่นนี่ฮะ
มานอนนั่นนี่หากระฟันจักเทื่อมานอนนั่นนี่
โดนๆเพิ่นให้เทื่อหนึ่งอะเด้
หากระฟันคืนนี้เนาะ
บัดเลขไทยนั่นที่เจ้าบ่ได้มาเนาะมันน่ะพันว่าขึ้นกอกไม้เลือดเต็มหัวเต็มหางว่ะ มันออกลิ้นนะเด้ เลือดย่อยเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดว่ะเอ้าไม่ใช่ประพันธ์นั่นนี่ว่ะมันช่วยว่าว่ะคิดตัวเองพอตัวแรงมาก็จะว่าเล็กลิ้นเออพันคิวอยู่ว่ะ พันอยู่นะเอื่อยอ่ะ
มือเลขไทยนั่น
เออปล่อยมันออก
ลองเสี่ยงดวงลองเบิ่งกัน
มันยังอ่ะ
ซื้อหกเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ด มือนะซื้อปองเดียวได้ห้าพันบ่ถือจ้อย
เจ็ดเจ็ด
ซื้อซื้อหกเจ็ด
เอาเจ็ดเจ็ด
ซื้อ ซื้อเจ็ดหกนะซื้อนะซื้อเจ็ดหก
ถึกเฉย
ออกเจ็ดเจ็ดจังวะ เพราะว่า ได้ไปเอาสูตรนำพ่อใหญ่ผายพ่อใหญ่ผายแล้วบอกว่าขอ โชคขอขอลาบนำแม่ธรณีทั้งสี่เทพบุตรทั้งสองแล้วก็ ว่าวแล้วก็หยาดน้ำจุดธูปแล้ววะ มาเบิ่งนั้น
ถึกบ่
มาเบิ่งนั้น
ใกล้เคียงว่ะ
สองสอง
อืม
เจ็ดหก แต่ว่าบ่บ่ซื้ออันวาลักสองนะซื้อ
หันแม่แล้วเด้เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดก็ถือก็ได้ฮะ
ซื้อห้า
อืม
ซื้อห้าเจ็ดหกซื้อเลขสามตัวแล้วก็
โอ้
เจ็ดหก ซื้อเบิดสิบพันสุดท้ายมันออก ป้าโตออกเจ็ดเจ็ด
แม่นบ่
บัตรตังงอกบ่ถือ
สามหกสามเจ็ดอันนี้เจ้าเป็นบ่ซื้อขึ้น
บ่ซื้อแล้ว
ถือได้ เลขเออเลขเขาหายเนี่ยถือได้
ถือว่า
เลขไทยเด้
ขาก็เลยป้า
อืม
เพราะว่าใช้สูตรเพิ่นว่าว่า ให้ไปขอโลกขอไปขอโชคขอลาภนำแม่ธรณีทั้งสี่ น้องก็เลยเห็นลงเบิ้งตามเพิ่นบอกตามบทสูตรบทสวดของเพิ่นน่ะนะ
อืม อืมอืม
แล้วก็หยาดน้ำ หยาดน้ำได้ก็ จุดธูปอันนี้ ตอนค่ำมาแล้วเพิ่นก็เข้าความฝันเฮา
อืม
เพราะว่าเลขไทยคือจะออกมื้ออื่นนี่คือว่าตอนแรกนี่เฮาได้เฮ็ดเฮ็ดพิธี เฮามานอนบัดนี้เพิ่นเข้ามาทวงความฝันเฮา แม่นอยู่ได้หากแต่เฮานี่เอาบ่เป็น
บ่เป็นเขาให้เจ็ดหก
เฮาบ่เคยซื้อเลขเด้
เออสักคนซื้อเป็นมันเป็นนะบ่เหิมมันแห้งหมักเลยเหิม
โอ้ยซื้อหลายแล้วเพิ่นน่ะ
กูละแสนว่า
ตอนนั้นบ่ถูก
<laughs> เอาละแสน
ปองละห้าสิบพันเพิ่นตอนน่ะเฮาไปซื้อนำเพิ่นสุดท้ายโอ้ยบัตรงองเฮาก็บ่ถูก
เพิ่นเคยถือมัน
เพิ่นเคยได้แล้ววะ
เออเพิ่นเคยได้มาให้เอื่อยได้ ไอ้เพิ่นถือเลขได้ว่ะ
เพิ่นเคยถืออยู่แต่เก่ากะ เรากะเคยได้อยู่
อยู่เฮือนใกล้ๆกันบ่หันไผ เออมา
ใกล้อยู่
เออใกล้ๆนี่
รู้จักกันอยู่แต่ก่อนกะแต่ว่า ช่วงนี้กับเพิ่นก็มีเวียกหลายก็บ่ได้ค่อยพ้อกันปานใด
เออ
บัดพ้อกันก็ ถ่ายถามเยี่ยมยามห้องกันคือเก่าแล้วแนวคนเคยรู้จักกันเนาะเคยหักเคยแพงกันแต่เก่าก็ไปหาอยากหากินนำกัน ตามป่าตามดงก็ไปนำกันอยู่หั่นนะ <coughs> อีดีได้เอ้ยเพิ่นเด้นี่เฮานะ เป็นหมู่เป็นคู่กันอีดีได้
เตี้ยเนี่ยก็แย่อยู่เตี้ย
เป็นหมู่เป็นคู่กันรู้จักกันอยู่ได้กับมัน ทางลุงเฮิมกะหักแพงกันที่เก่าหั่นแหละ
ก็หักกันได้เนาะคนเฮาบ้านเดียวเนาะเจ้าก็ได้
แม่นแล้วว่ามีหยังก็ซอยกันเฮ็ดจังได๋ค่ะ
อืมสิเป็นบ้าว่าบ่หักกันได้ได้
บ่ได้ เว้านั่นนี่ดอกมันก็หักแพงกันนั่นแหละ มื้อนี้ไปแล้วบ่แบกพื้นมื้อนี้
มาแต่จากเหือง
ยังบ่ได้ไปครับ
เขาและแบกเอง
เจ้ายังบ่ได้ไปเจ้าเนาะ
บ่บ่ไปดอกคำบ่ด้วยจะเฮ็ดเอง
คำพู มันก็ได้น้อยแล้วนะ
ยามแล้วบ่ได้ หาบเอ้ยหาบเอาสามสี่หาบบ่แรง
หาบสามสี่หาบพู
อืม
มัดบอกไอ้เพนจะหามานะ
มัดก็แล้วเนาะเอ้ย
มัดก่อนเนาะ
อืม
เอาเชือกบ่มัดหรือเอายังมัด
ซึผ้าแล้วล่ะ
เอาผ้ามัดแต่แบกมา หาบเอาจะว่าสบายเพียง
จักสิหาบแนวใด
เอามัดมัดส่วนนั้นส่วนนี้เดี๋ยวเฮ็ดเป็นโต๊ะกลางนี่หามาคือพื้นเขาหาเขาเจ้าหาพื้นนี่
เออ เออนั่นน่ะนะ
แต่ว่าได้สองหาบได้สองเบื้อง
หาบ่ได้ได้ดิบๆลายนักมันเจ็บอันนี้เอ้ยนะ บ่ได้
เฮากับออนไลน์เนาะ
เออบ้าๆนั่นบ้า
เฮาออนไลน์ คันเฮาแบกแฮงนักแล้วบ่ เปลี่ยนเบื้องบ่ได้
อืม
นักกระปุงบ่
โป๊กแล้วก็เศร้าห่าง
<laughs> โอ้เพื่อจะได้เนาะไม่ไม่ขามย่ำแข็งพันนั่นออกแสงยาบได้นะ
เขาและเองแบกเขาเองได้ละแบกฮะเอื้อยบ่ได้แบกได้ บัดลาเขาเมื่อแล้วเอื้อยสิเฮ็ดเองตอนเขาอยู่บ่ได้เฮ็ดห่วมกันได้
บัดแบกนี่ย่างโคกมาพี่บ่นี่
เออเออ
บ่แม่นอันนั้นย่างมานี่เนาะมันบืนนู่นนี่
นั่นแหละ
บืนนู่นนี่แห้งเมื่อยแล้วนี่
ยาก็บ่มันเป็นเฮาชวนว่ากับเขา
บ่แม่นเรายาพันแล้วบ่คือบ่เห็นบ่ได้ยินเสียงบัดนี้
เออยาเพิ่นก็ฮ้อนได้เพิ่นก็เซาเมื่อยแหละ พาสิไปบอกกันเนาะเขาใหญ่แหละ
เมื่อยก็เศร้าเองนี่เนาะจักอยู่เนาะ
เออบ่ซอหยังตัดดีแห่งไรแห่งดีแล้วเอื้อยเอื้อยได้คนเดียวเนาะ เขาบ่ได้ได้เนาะ
บ่ได้ปันให้เพิ่นบ่บัดขาย
เอาเอาให้เพิ่นก็บ่เอา
เอาให้เพิ่นก็บ่เอาเอาเมียรถบ่
เพิ่นเพิ่นเอาให้เพิ่นจับไปซื่อๆอยู่แต่เพิ่นไปให้คืน
เพิ่นไปให้ลูกคืน
อืม
แนวนั้นเนาะ
เขาก็ดีอยู่นะ แต่ดีของเขาเนาะบ่แม่นของเฮาเนี่ยน้องเอ้ย เฮาก็เบิ่งไปแหละเนาะว่าบ่
แนวมันแล้ว
เขาซอยเฮาก็สะทุเลยน้องเอ้ย
ดีเนาะ
เออดีไป
มีคนมาซอยเฮา
แบบว่าจะให้เฮาจริงใจก็ บ่ได้ได้
เราก็มีเมียอยู่เนาะ
อืมเฮาบ่อยากมากกว่าครัวเขาคือเฮาแลมากกว่าครัวแล้วมันก็เป็นทุกทีนี่ ขอโทษนะจ๊ะเนาะก็เพิ่น
แต่ แต่ผู้ผู้พายแล้วเนาะ
ผู้ใดจะพังก็พังบ่พังเลยอะลายพวนบ่ได้ดีแล้วเขาจะว่าเป็นคนบ่ดีบ่งามก็เขาว่าเอ้ยบ่สนใจ ว่าไปเลย บ่ว่า
ว่าเรื่องว่ามีหลายผัวนี่ก็ว่าโลดเอ้ยเพิ่นบ่ได้เครียดให้หยัง
เออ บ่ได้ให้ เรื่องว่าว่าเป็นปอเป็นโพงเนี่ยบ่แม่นล่ะเอ้ย
บ่แม่นนี่จะให้เดี๋ยวนี้เนาะ
สาบานอยากให้ตัวเดียวนี่
สาบานได้พี่น้องเอ้ย
เออสาบานได้บ่เฮ็ดนั่นนี่มัน
คันว่าว่าหลายผัวสิบผัวซาผัวนี่ก็ว่าโลด
บ่สนใจ
บ่ได้สนใจบ่ได้สนโลกหยัง
ว่าได้แห่งดีแล้วคนบนโลกสิมามักเอื้อยคนเดียวเอื้อยแห่งดีใจแหละ นานก็แปลว่าเอื้อยเอื้อยงามแหละน่ะ
โอ้ ยเนาะ เออ
ว่าไปซื่อแหละน้องไผ
ว้าว แนวมันแล้วบ่เนาะ
คนบนโลกก็มามักเอาคนเดียวซะทุแหละว่ะอืม
ไผกับป้ามักมาหุ่มมักเนาะ
อืมก็ดีเลยแหละ
ดีได้เนี่ยนะมีผู้มักมีผู้แพง
มี นิยมเด้เนาะแบบเฮาเขาอยู่เพิ่นสิกับผัวเขาก็ยามันผัวเขาก็คือผัวเฮานี่แหละว่าไป
แนวนั้นเนาะ
เมามาเนาะผัวเฮาผัวเขาคือผัวเฮานั่นแหละว่านั่นน่ะแหละ ตอนเมาบ่ต้องซากันเนาะแม่นบ่เนาะ
ตอนเมาผัวเขาคือผัวเฮา
อืมซอบาจะบายกันก็ได้
บัดแล้วบัด
บ่มีปัญหาดอกเนาะเอ้ย
บัดแล้วบัดเออเมียเผลอมาเจอกันอีกบ่แนวนั้นก็มีบ่
<laughs> ไหวพะ
เอ้า <laughs> ผัวเขาคือผัวเฮาว่ะ
บ่ไหวเนาะ
ย่านว่าเมียเผลอมาเจอกันนั่นนี่ก็ มันจะเป็นเอาบ่นะ
นี่บ่เขามาซอยก็ดีเลยเนาะเอ้ยเขาซอยเนาะเขาคิดดูเนาะอืม
ว่า ดีแล้วมีผู้คิดอี ตนสงสารมาช่วยเนาะ
เฮาสิไหลนี้ก็เฮาสิไหลนี้ก็สิบ่คือเนาะเอ้ย
มีคนหักคนแพง
ตอนมีกินข้าวก็มีคนกินก็ให้ เขา กินน้ำหั้นนะ
โดย
กินโลดบ่ว่าหยัง คนอื่นว่าผัวบ่แม่นคนจักกัน
คนหูจักกันเนาะ
พ่อของนางผัว คนขาวๆน้อย
แล้วอยู่ใช้เดี๋ยวนี้พ่อน้องปูป่า
ๆอยู่ในเมืองพุ่นอยู่ทางสิสิโปนพุ่น
อยู่เชโปนพุ่นบ่อยู่พลานบ่ได้อยู่เชโปน
อืม พอนางปูป้าบ่แม่นได้พอวาสนานี่มันมีสองพ่อได้
คนละพ่อบ่กับวาสนานี่
พอเจ้าปูป้านี่เอ้ยบอกหลายเทื่อเลยเด้แบบว่าพออยู่ละคกนี่น้อยๆก็ยังซ้ำบ่แพงหั่น ได้พอผู้ป้าต่างหากได้บ่แม่นพอคนเดียวได้วาสนานี่ก็มีอีสองคนที่มาผูกแขนน่ะ และมีลูกสามคนกับพออยู่หลักสี่น่ะ
โดย
แต่ผู้ป้าและพอเขาอยู่หลักหกล่ะเอ้ย แล้วก็ป้ากัน เอื้อยนี่แหละป้าบ่มีเขาป้าเอื้อยดอก
โดย
ไปป้าเอื้อยยังวัยรุ่นอยู่เนาะวังหันก็ได้ ยังว่าเศร้าเศร้าหาเศร้าหกเนาะวังหัน
ยังหนุ่มอยู่เนาะ แต่ได้เลิกกับพ่อน้องปูปลาเพิ่นเจ้าน่ะเป็นคนไปเอง
ไปเองให้เขาเลิกก็บ่เลิกดอกเขาเมาเหล้าไม่แต่เขาจะตีเนาะ
มีแต่ใส่ความรุนแรง
อุ้มลูกอุ้มลูกไปจะตีอือเมามากไม่แต่จะขา
อยากตีเจ้าน่ะ
เออจะตีแต่แต่ตีมาตะลูกทั้งแม่แหละวี่ใหม่วี่ตอกแล้วเฮาอยู่บ่ได้น้องเอ้ยบ่แม่นว่าจะป้าผัวดอก แล้วเฮาอดบ่ได้
เรื่องที่ว่าได้ป้า พ่อน้องปูปลานะเนาะ แล้วมาเอาพ่อน้องวาสนาได้ค่ะ
บ่พอน้องพอน้องผู้ป้านั่นดี พอวัฒนานี่แหละบ่
พ่อวาสนานี่บ่
บ่ดีนะเออ พอ
ที่ว่าอยากตบตีอยากเอาไม้อย่างเวลาเมานะ
อืมใครได้ว่ามามันจะเอาผ้าเอาซับปาดคอมาแล้วเอื่อยไปแล้ว
เอาแล้ว
แล้วก็ลีกไปไกลๆเนาะคือเขาเบาจันทำเขาเบาเหิมทำแบบนั้นแหละจะเบิ่งแต่คลิปเก่าแหละ
โดยเวลา เมาบ่เพิ่นจึงอยากตีหรือว่าเมาบ่เมาก็แบบนั้นเบิด
เออสะบ่เมากะคบแขวกะบ่ติ้งอะแหละ
บัดเวลาบ่เมานี่เว้าอะไรก็ซื่อๆอยู่
เออ
บัดเวลาเมาแหละเว้าโคมปลาโคมดงไปจะใช้กำลังบัดนี้
ไล่พัวแบบนั้นแบบนี้นี่ไปเว้าเฮายอยันอืมเว้า
โอ้เว้าเฮาสารพัดเว้าเฮาทุกอย่าง
ยอยันลูกผู้หญิงกันเฮาก็ละอายเนาะ
ซ้ำเติมเฮาเว้าง่ายๆกะ
แต่ว่าเฮาสิเรื่อย
ว่าเฮานี่เป็นคนบ่ดีนั่นนั่นนี่เนาะคันได้เมาได้นะ
ๆเจ้าก็ฮู้อยู่เนาะ
ดีบ่ดีกันในเมื่อเฮาได้ตัดสินใจได้สร้างชีวิตร่วมกันแหละเฮาก็ต้องยอมรับสิ่งที่ เป็นอยู่ที่ผ่านมาเฮาจึงอยู่ร่วมกันได้ในเมื่อเจ้าก็เคยมีอดีตข้อยก็เคยมีอดีตแหละต่างคนต่างบ่เว้ากันแหละมันก็อยู่ร่วมกันได้ ในเมื่อเฮามีอดีตเจ้าก็มีอดีตแหละ ผู้นี้เว้า เจ้าผู้เป็นเป็นผัวก็เว้าทางเว้าแทงเว้าหย่อเว้ายันอดีตที่ผ่านมา
ไปขายน้ำมันมันก็ว่าเฮาเป็นหลัดผู้บ่าว
นาน
แต่แต่หาเงินสิตายเนาะแม่นบ่น้องไผ
หาเรื่องหาราวใช่อีก
น้ำไม้เต็มป่าเต็มดงก็บ่ได้ฮักซอย
หาบจนว่าบ้าจนเป็นฮิมูฮิมาเนาะ
อืม เขาบอกจันเบาบุญเห็นบทเขาบ่สงสารชื่อซอยว่างั้น
บัดว่าเป็นรัดผู้บ่าวนั่นนี่อีก
อืมแต่แต่ขอโทษนะไผสิมักนั่นสมัครนั่นน่ะคนสิเอาหยังเจ้าแม่นบ่
แม่นแล้วก็
ข่อยแฮงคน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เขาบ่ได้สนใจนำผู้ชายเนาะผู้ใดกุ้มข่อยเฒ่าจะได้กูก็เอา
โดย
นะ
ก็เพียงแต่เบิ่งแยงดูแลได้กุ้ม
เออดูแลลูกข่อยได้เดี๋ยวนี้คักแล้วก็ปะลูกข่อย ปะลูกบ่ได้นะ เอื้อยปะลูกบ่ได้นะเอื้อยแพงลูกเด้อ
คือปูปลานี่ก็แพงอยู่เนาะ
แพงคือกัน
บ่แม่น
สบ่มาในช่วงนี้มือก็เอื้อยก็สิไปหาน่ะเด้
แต่ว่า บ่ได้มาบ่มื้อนี้ บ่มาเนาะ
บ่มาเด้จักคือเสียงรถดังๆเนาะเรานอน้บ่ไปเรียนจะโทรไปเรียนแล้วเพิ่นให้
โอ
ข่อยเฮียนอยู่ได้แม่เจ้าจะโทรมาเด้อ แรงๆก่อนว่าน่ะนี้วันน้องตอบเอื้อยนะ
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
เอออย่าไปแหวเฮือนหมูเฮือนขู่เนาะ
เลิกแล้วนี่นะ
โทรนำเสี่ยวเลิศเลยเช้านี่เพิ่นก็บ่
เพิ่นบ่รับ
เพิ่นมักใส่สิเนาะเสื้อเพิ่นก็หล่อเนาะใส่สิ ของเพิ่นสิหมดใหญ่ งามเลย
ใส่เสื้อแขนยาวมันแดด
เออเคี้ยวได้เอื่อยคือกันจะบ่ใส่ก็เคี้ยวคือกันคนดำอยู่แล้ว
ใครแน่ ฮ้อนอยู่หักอดเอา คำบ่ใส่บัดแดดเผาไหม้
เออผู้บ่าวผู้นึงเออผู้บ่าวนั้นมา
บ่าวหยัง
จักบ่ฮู้กันเด้
คิดฮอดสาวเพ็ญคิดฮอดเอ้ยเพ็ญแฮงนะเบิ่ง
ว่าไปหาเพิ่นมา
โทรหาน้องอยู่มือมืออันมื้อเช้านี่ไปหาสาวเพ็ญบ่มื้อนี้ ข่อยว่าสิไปหาสาวเพ็ญอยู่ได้กินฮอดลาวเพิ่นว่าไปกับบ่าวจอยมื้อนั้นรถมารถ โอ้ยมือ มือใหม่ก่อนสิไปหาเพิ่นว่า
<laughs> ว่าว่าจะได้
ว้าวอีดีได้นี่ฮะ
ว่าบ่ได้บ่ได้
มื้อนี้เพิ่นมาได้ดิ
บ่ได้เออนั่น
เด้เพิ่นมาเลย หนุ่มรอ
หลอกกันหมดแหละ
หนุ่มรอได้เพิ่นน่ะ
หลอกกันมีเมียหมดแหละ
ไป ทางใดนี่ผู้สาวห้องใส่อยู่ยวด
เขาก็ยังน้อยอยู่เนาะ
ผู้สาวอยู่ตีกัน
ว่าผู้น้อยอยู่เนาะน่ะ
นั่นแหล้วจังว่านะเฮาก็อยาก
เออก็เจ้าก็น้อยหน่อยนึง
เฮาก็อยากรออยู่หักเฮาย่านผู้สาวตีกันก็เลยบ่อยากรอเฮานะเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วว่ะ
ก็งามจำกันก็งามคือกันนั่นแหละ ยังบ่รอเพิ่นมีเมีย
คันรอกูนี่นั้นผู้สาวตีกันนี่ลำบากอีก
คืออาจารย์กันเนาะเขาบาบุญกันเนาะ
โอ้มีแต่ผู้รอรอทั้งนั้นนั่นน่ะ
เอออบอวบมาเลย
มีแต่ผู้
ลำบึกเลยล่ะ
มีแต่ผู้บึกผู้บึนอะนะแฮงบ่เว้านะย่านผู้สาวตีกันคันรอปานนั้นน่ะ
บ่เห็นแล้วก็ดึงดึงกันเฮาได้เออก็รอจังนี้แหละบ่รอได้สิมีเมีย
<laughs> เฮานี่รอลากดินเฮา เฮ็ดจังได๋คะ โอ้สู่ไปสิได้เนาะเอ้ยเพ็ญเนาะเฮ็ดจังไดเนาะ
เอออยู่ไปแล้วเนาะเอ้ยบัดแล้วนาทีก็จักได้พายางเนาะเดี๋ยวขวาดฐานเต้านี่ก่อน
ชีวิต
สิให้เขาเฮ็ดตู้ไปแล้วอยู่นี่บ่ได้ดอก
สิยับขึ้นยับย้ายขึ้นไปอยู่ใช้บัดนี้
อยู่หั่นแล้วแล้วก็เต้าถ่านตัวนี้ก็สิบ่จูดสิจูดอยู่หลุมเอ้าสิเลียวเห็นเด้เออบ่แล้วมันสิอูดมาใส่เอื้อยเด้สิอูดมาใส่น้องเด้
บัดนี้หันบ่ คันว่าเฮ็ดเตาแล้วบัดนี้สิ ลงไปจูดลุมพุ่นยันมันควันอูดมาพี่
เออ เอออูดยันน้องเป็นปอดเป็นหยังเด้
ยันน้องวาสนาเป็นแพ้ควันจะเป็นปอดไปอย่างตื้มอีก
เวลามันอยู่ดีไม่แห้งนี่ก็สะทุเนาะเออเวลามันเป็นมาเอื้อยเอาเงินมาแต่ใส่
อากาศมันแห้งเปลี่ยนเนาะแบบนี้เนาะ
เอออยู่ไปเนาะเออ
จะน้อยร้อนจะน้อยหนาวจะน้อยแดดสิ จะน้อยเป็นลม หนานี่ก็มันอยากเริ่มอยากว่า ยันมีฝนมีอย่างไรจะน้อยนี่เดือนสาม
อืม
ค่อยแหละเนาะ
ก็บ่ยากดอกขึ้นไปอยู่ เที่ยงนั่นก็ได้เด้
มีคนอยู่บ่
บ่เขาคนหูเอื้อยได้อยู่นำกันหลายปีแหละไปโลดเด้อจะพอต้องมึงขึ้นอยู่หั่นก็ได้
เพิ่นว่าชีโดนเนาะ
ป่าไม้เด้พวกนี้ มีแต่คนรวยๆเด้เนาะเออมาอยู่แถวนี้ค่ะ
มีแต่คนมีเงิน
เออมีแต่เอื้อยแหละบ่มีเงินเออมีแต่ราชการหมดเป็นครูเป็น
มีแต่ มีแต่ข้าราชการ
เป็นตำรวจเด้พวกนี้เฮือนหลังใหญ่ก็พวมพวมเพิ่นกันในร้อยพวก
ป้า
อือแต่ว่าว่าสิเก๊คือเอื้อยก็แบบเฒ่าๆได้เสียชีพได้เสียวเนี่ยแต่ว่าห้องเสี่ยวกัน
รู้จักกันหักแพงกัน
อืมหักแพงกันอยู่นำกันได้เนาะเอ้ย
บ่เกี่ยวกับอายุดอก
บ่บ่สน
เรื่องความ เฮาหักแพงเคารพนับถือกันนี่
บัดละเอ้ยกุดเขียดได้ก็แบ่งให้เพิ่นเพิ่นได้ผัวเพิ่นมาแต่ชายแดนก็แบ่งให้เอ้ยกินเสียเสียว่า มื้ออื่นเด้อว่าผัวก็มาเพิ่นก็ แบ่งปลาหมึกให้กินเนาะแต่เถื่อก็ได้ ยังก็แบ่งกันนะนางนิ่งเด้
โดย
อาเสียมึงก็กินเด้อกับลูกมึง
ซีนไปป่ามาเนาะ
เออของเสี่ยวเดียวของมันก็บ่มีพ่อคือกันกับเอื้อยเด้
โดย
เขาจะอยู่กับผัวกับลูกคือกันกับเอื้อยนี่แหละ ผัวกับเพิ่นก็นอนอยู่ด้านเถื่อเนาะก็บ่ได้มามันก็อยู่กับลูกลูกมันใหญ่แล้วซ้ำนางผู้ป้าแล้วผู้นึงก็ได้
อืม โดย เพิ่นฮู้อยู่เฮามาเนาะน้องปูปลาเพิ่นยังบ่มาเนาะ จังว่า
คือเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังบ่แม่เจ้าเจ้าเว้าหยังเด้อบ่แม่ว่า ว่าว่าเฮาขายบ่ว่าทางน่ะบ่ลูกเอ้ยก็เพิ่นถามว่าผู้ใดขายนะมันเสียไปแล้วก็แล้วไปลูกเอ้ยว่า
โดย โดย
เพิ่นถามเอื้อยอยู่ว่าเขาเว้าเอื้อยแม่ เฮา เฮาอยู่บ่อีแม่เป็นว่าบ่ลูกเพิ่นสิว่าหยังบ่ถามซื่อๆว่าผู้ใดหลักแล้วก็แล้วไปก็ว่านะ ผู้ใดเอาแล้วก็ย่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเอื้อยดอก
โดยก็คือเพิ่นเว้าหั่นแหละ เพิ่นคอมเมนต์มาหั่นแหละมันก็มีผู้ฮักแล้วก็ผู้ชัง
เออ
ส่วนหลายเพิ่นก็มีแต่ว่าเอื้อเพชรเป็นผู้ขายและส่วนหลายก็ดี
ฉันว่าเป็นเอื้อยจะเป็นลมเด้น้องแบบเฮาบ่มักเว้าคนเยอะๆแยะเด้น้องเอ้ยทุกข์อยู่แต่เฮาบ่มักเว้าเด้ล่ะอืม
แม่น แม่น คือ
ท้อจะได้บ่ได้บ่ได้
คือไอ้เพชรนี่ตัวใดเราขายนี่เราว่าว่าเราขายโดดเนาะคือตู้เย็นนี่เนาะ
อืมแบบมันเปลืองไผเอ้ยบ่มีปัญญาเสียเด้ล่ะ
แม่น
อืม
เป็นล้อยู่เป็นไดน้ำเป็นแท่งน้ำนี่
อืม อืมบ่บ่ได้ฮู้ของเอื้อยมาอยู่พี่สามเดือนแล้ว
บ่ได้ฮู้ตัวนี้นะ บ่ได้จักหยังตัวนี้ฮะ
เออแล้วถามลูกก็บ่จักเลยแม่เอ้ยข้อยก็ก็รับลิ้นเนาะเราก็ได้
บ่ฮู้จักฮอดว่าแม่นไผแม่นผู้ใดมาเอาเนาะ
อืม หาประตูคนโลเล่ก็บ่ได้ล่ะเอ้ย
บ่มีหลักฐานหยัง
เออให้มันเสียไปซะ
เฮ็ดจังได๋ซะเฮาบ่ฮู้สิไปตู้เว้าผู้นั้นผู้นี้บ่ได้อีก
เออแต่ชีวิตเฮาก็มื้อนี้จักสิรอดหรือสิตายคือเอื้อยนี่หาบน้ำตัดปืนสิรอดหรือบ่รู้ก็อยู่ไปอืม
จักสิอยู่ไปฮอดมื้อใดอยู่ไปเรื่อยๆ
อยู่ไป
ทุกมื้อนี่
เห็นหน้าว่าเห็นแม่นบ่น้องไผเขาเล่าว่าเออจะมาเห็นใต้กระดึงก็เดไปพังอะเดแล้ว
แม่นทุกมื้อนี้ ทุกมื้อนี้มันเรื่องความตายนี่มันแขนคอทุกบาดย่างได ตื่นมื้อเช้า บ่เห็นเจ้า พัดว่าตายคือเพิ่นเว้านี่แล้ว ไอ้ดีรอได้เนี่ย
แม่เลยเนาะเนาะขนาดเขารวยเจนหล่นผ้ายังตายคือย้อนสำเอื่อยเพ็ญให้ตายไวเลย
โอ้ยมันบ่เกี่ยวกันดอกอันนี้นะอายุสังขารบ่ได้ว่าคนทุกข์คนรวยคน บ่บ่มีเงินคนบ่มีเฮือนมีซานบ่มีหยังก็คือกันเบิด เรื่องนี้นะ บ่มีไผดอกสิหลีกเลี่ยง จากสิ่งนี้ไปได้
จะบ่ได้ไปบ่เฮือนเขาถ้าผัดเพิ่นก็บ่ได้ไปแม่นบ่เนาะ อุ
ไปอยู่เมื่อวานนี่
อีอุอีอุได้จันอุนันซาเด้
บ่ได้ไป
เออเพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้ชายแหละอู้ยเจ็บหัวเนาะมีแต่ผู้เก่งๆซ้ำมันมันก็ลำบากเอ้ยผู้ใหญ่มันแหละมันเตี้ยซื่อๆได้ลูกมันใหญ่มันกว่าลูกคอยได้กว่าผู้ป้าแล้วผู้ชายผู้หนึ่งหั่น
มีแต่ผู้ดื้อๆบ่ โอ
กุ๊กกี้หั่น
้
ก็กินแล้วบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการหยัง มีแต่นอนเสียวว่านั่นแหละเวรเฮา
บ่อยากช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ
แกเวรเฮากรรมเฮาเสียวเอ้ยว่ากูก็เป็นแบบนี้มึงก็เป็นแบบนั้นว่ามันก็บ่มีผัวคือกันกับเฮา เสี่ยวก็ได้
มีแต่ว่าว่าบาปไผเวรมัน
อืมเท่านั้นแหละเนาะไผมาหาไผกะ
เฮ็ดจังได๋ซะ พ่อแม่ก็อยากให้ลูกเป็นคนดีหั่นแหละพอได้เบามือเบาตีนซอยเวียกซอยงานเนาะ
อืม
เฮ็ดจังได๋ฉันในเมืองเป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วแต่บุญวาสนาแหละ
โอ้ ปูป้านี่เอื้อยหักแหงได้แบบเชียงหนุ่งแพ้ทื่อถวยบวงเอื้อยเมื่อนี่น้อยน้องน้องจะได้หลากนะเอื้อยมีลูกสาวเดียวเด้เอื้อยหักได้มักเอาใจเอื้อยนะ แต่ว่าน้องเป็นวันนี้ก็คอยซ้อนไปแหละป้าสมเพิ่นสิฟังความ ว่านั่นแหละไผเอ้ย
เป็นน้ำเฮาเอาใจเพิ่นหลายนี่บ่เนาะ
เออแม่นนะว่ะ
เอาใจเพิ่นหลายแล้วย้อนว่าเพลงเพิ่นนี่แหละ
เออใจลายแล้ว ย้อน เครื่องลูก เมียนก้อนกระสักก็คือคนอื่นโอ้ยกูไม่ได้สักโอ้ยกูคิดดูแล้วลูกกูคนเดียวเนาะก็ว่าแบบหมู่แบบเขาบ่เคยสักเครื่องลูกมันเด้
โดย
สักแล้วมันใหญ่ซื่อๆก็มีก็ว่า มันลังเกิมในตีนยังบ่ร้อนก็ว่านะ เป็นแม่เขาต้องเบิ่งมันล่ะเออมันเบิ่งมันเอาจิตใจจะแปดว่า สาวบ่มันยังคือเก่าก็เรื่องมัน
ใหญ่อายุสมบูรณ์แล้วบัดนี้
อืมเรื่องมันล่ะเออ เขาแล้วคิดจะน้องว่านั่นนี่ แม่ก็อายุซำนี้แหละเนาะเออเจ้าก็จักที่ที่ลูกเอ้ยโดยโดยแม่มันเป็นลาโดยเนาะ มีไผเหย่งเจ้าเนาะเขาเหล่าก็ตายไปก็เจ้าอยู่กับวาสนาคือว่าจะมีเฮือนเลยเด้เพิ่นเฮ็ดได้แล้ว สำค่อยว่ายังก็จะพังความแดเอื้อยก็ต้องได้สอนซำนี้น้องเอ้ยบ่เคยได้
แนวมันแล้วว่าเป็นแม่ก็ต้องอยาก
เอื้อยนะ เออต้องว่าแบบนั้นน้องเอ้ยว่าดังไรมันแห้งไปแล้วนิดหน่อยกูมือนะบ่
บอกต้องว่าลูก
มาก็เจ้าเป็นอะไรบ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่ไสกินไสเนาะเอื้อยต้องได้เว้าไปสิคือแม่จะไปจอบเจ้ากะ
ต้องได้ถามแม่นบ่
จะแม่มีรถชวนโต้นี่แม่ไปส่งให้เจ้ากินได้นี่เจ้ามีรถเจ้าจะกินจะมาค่อยว่า กินข้าวสุกเลยเจ้าบ่ขี้ขันหนึ่งเจ้าก็เมื่อเป็นสุกเลยสลดบ่รถเมื่อแม่บอกแบบนี้ คือตะเบินจ่าเอ้ยเออไพ่หายอ้าย โอ้ย
คือจบแท้นี่ได้เงินกลับมาให้แม่โลด
<laughs> เด้ว่าสิหาเมียแต่ไงเออ
เนาะ โฮมไว้แต่งเมียบ่วาสนา
ไม่ย่างเขาอายบ่อันนั้นแล้วบ่ยาแล้ว
วาสนาโฮมไว้แต่งเมียพี่น้องสิหาแต่งเองพุ่นเนาะ
เออเนาะเก่งกันเนาะไผ่เอ้แต่เอื้อยยังบ่มีปัญญานะ
เก่งก็ดีนี่ฮะใหญ่มาแล้ว
บ่บ่เห็นน่ะจะไปใช้ลูกจะไปใช้อ้ายเขายาแล้วบ่ตาย
บ่แม่นเอาไปไว้บอนตัดไม้พุ่นบ่วาสนา
นี่แหละ
เห็นแล้วเนาะ
หายังบ่ได้สู้เจ็บจูไข่ได้ภายสาธุหน้าเป็นปีประสาทเออบ่ได้สู้ว่า
เนาะ
<coughs> บ่
ก็ยังดีอยู่ยังแข็งแรงอยู่บ่ได้คอยเจ็บคอยเป็น
เออ แดดตากแดดนั่นนึงก็เอื้อยห้องเขาเราได้คนบ่ให้เฮ็ดได้ล่ะ
คือในนี้แดดแห้งเนาะ เดี๋ยวสิ
เออก็หาส้นอยู่แถวห่มม่วงห่มหยังไงแหละ แถวนี้ก็ได้จังเด้อ
เป็นแห้งเพี้ยๆอันนี้แม่นจะว่าแดดพระรามพอดีแดดอะไรรอนี่เนาะ ไปทางไหนบัดนี้วาสนา
เจ้าสิถ่ายแล้วบ่ เจ้านี้
เออเลยโทรเด้ทำไมเอื้อยแดจะให้หมู่ว่าคนตาบอดมีผู้หญิงคนเฒ่าอยู่หลักแปดนาน
บัดนี้
อืม
เดี๋ยวสิให้เสี่ยวโทรหาเจ้าเด้เสี่ยวนี่เสี่ยวเฮือนหลังใหญ่แหละ
โดย
เอาน้ำ
เดี๋ยว
โดยสิไปทำ
ไผก็ได้
ไปเอ็นถามน้องวาสนาก่อนบัดนี้อ่ะสบายดีไอ้เพน
สบาย
โดยสบายดี